ตามแพรวไปเปิดบ้านให้ลูกค้าชมกันค่ะ มาดูกันซิว่าเปิดบ้านให้ลูกค้าชมแต่ละครั้งเนี่ยนายหน้าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากมาก่อนเวลานัดหมายเลยค่ะ เพื่อดูความเรียบร้อยของบ้านนะคะ วันนี้ที่มีลูกค้านัดชมบ้านก็จะเป็นหมู่บ้าน เคซี รามอินทรา 8 ซอยไทยรามัญหทัยราษฎร์นะคะ หลังนี้จะเป็นหลังริมกำแพงนะคะ ด้านข้างจะเป็นทุ่งนา ไม่ต้องบอกนะคะว่าลมดีขนาดไหน ดูจากกระโปรงแพรวได้ลมพัดโบกเลยจ้า ต้องขอบอกว่าหมู่บ้านนี้ไม่ได้อยู่รามอินทรานะคะ เพียงแค่ชื่อ เคซี รามอินทรา 8 เท่านั้นเอง แต่อยู่ซอยไทยรามัญหทัยราษฎร์ค่ะ เข้าบ้านมาแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ จะมีกี่ดวงกี่ดวงก็เปิดไปเลยจ้า กลางวันก็สว่างนะคะ แต่ก็ต้องเปิดไฟค่ะ จะได้รู้เนาะว่ามันไม่เสีย จะเปิดแอร์ เปิดพัดลม เปิดหน้าต่าง เปิดไฟ เปิดให้หมดเลยจ้า แต่หลังนี้เป็นหลังริมกำแพงนะคะ บ้านก็จะสว่างจากหน้าต่างด้านข้างอยู่แล้วค่ะ ไล่เปิดไฟต่อไปจ้า เปิดทั้งหลังไปเลย มาเปิดหน้าต่างด้วย จะได้ระบายอากาศนะคะ เปิดไฟ เปิดหน้าต่างเสร็จแล้วก็กวาดบ้านต่อเลยจ้า กวาดกวาดกวาดไปเลย ลูกค้ามาถึงจะได้ชมบ้านได้อย่างสบายใจนะคะ ท่านไหนสนใจบ้านหลังริมบรรยากาศดีๆ หมู่บ้าน เคซี รามอินทรา 8 ซอยไทยรามัญหทัยราษฎร์ สามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันตามเบอร์โทรหรือไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ หลังจากพูดคุยและส่งลูกค้าแล้วเราก็ไม่ลืมปิดทุกอย่างที่เปิดไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ